สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยก็มีเรื่องที่น่าจะเป็นเรื่องที่ถูกใจสำหรับสายทหารสายอาวุธที่เชียร์อาวุธค่ายจีนแดงเพราะถ้าเกิดปกติเนี่ยเราพูดกันถึงอาวุธจีนเนี่ยนะครับผมหลายคนเนี่ยก็อาจจะนึกถึงอ่ะความคุณภาพต่ำของมันเมื่อเทียบกับอาวุธของค่ายตะวันตกเหมือนเป็นการวิศวกรรมย้อนหลังก๊อปมาทั้งดุ้นและก็เอามาสร้างให้ถูกกว่าแต่ทุกคนรู้ไหมว่าในวันนี้เนี่ยนะครับผมอาวุธของทางจีนเนี่ยได้แสดงให้โลกเห็นแล้วว่ามันเนี่ยก็มีคุณภาพที่ดีไม่แพ้กับอาวุธตะวันตกเลยเพราะล่าสุดนี้เองเนี่ยนะครับผมมีข่าวที่ confirm มาโดยทางการของสหรัฐอเมริกาเลยนะครับผมว่าเครื่องดัสซอลราฟาลนะครับผมของทางกองทัพอินเดียที่ทำการรบกับปากีสถานอยู่ในตอนนี้เนี่ยถูกทัพอากาศปากีสอยร่วงด้วยเครื่องบินขับไล่จีนรุ่น เจ สิบ หรือ เจ สิบ เป็นที่เรียบร้อยแล้วเรื่องราวนี้มันเกิดอะไรกันขึ้นนะครับผมทำไมดัสโซราฟาวที่เขาเป็นเครื่องฝรั่งเศสที่ดีนักดีหนาเนี่ยถึงแพ้กับเครื่อง เจ สิบ สัญชาติจีนที่มีราคาถูกกว่ากันสี่เท่าตัวเดี๋ยวถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเรามาดูเรื่องราวนี้กันเลยดีกว่านะครับณตอนนี้เนี่ยนะครับผมเรียกได้ว่าเกิดศึกศึกหนึ่งขึ้นมานะครับผมเหนือน่านฟ้าปากีและอินเดียโดยเฉพาะนะครับผมในพื้นที่ของจุดศูนย์รวมความขัดแย้งหลักของสองประเทศนี้อย่างแคชเมียร์ทำให้เกิดชื่ออย่างไม่เป็นทางการของศึกนี้ว่า Battle of Kashmir นะครับศึกนี้เนี่ยเป็นศึกทางอากาศนะครับผมที่เรียกได้ว่าเป็นศึกศึกหนึ่งที่ใหญ่ที่สุดในการรบยุคสมัยใหม่เลยก็ว่าได้เครื่องบินขับไล่นะครับผมมากกว่าหนึ่งร้อยลำจากทั้งฝั่งอินเดียและปากีสถานเนี่ยนะครับผมบินตะลุมบอลขับไล่กันในสเกลที่ใหญ่สุดในรอบทศวรรษใหญ่ยิ่งกว่าในสงครามรัสเซียยูเครนอีกนะครับซึ่งในสมรภูมินี้เนี่ยเราจะได้เห็นอะไรนะครับผมเราจะได้เห็นการปะทะกันระหว่างอาวุธของทางจีนและอาวุธตะวันตกเป็นครั้งแรกคือก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับผมในความขัดแย้งก่อนหน้าต่างๆเนี่ยเราแทบไม่มีโอกาสได้เห็นเลยนะครับผมอาวุธทันสมัยจากทางจีนโดยเฉพาะเครื่องบินรบเนี่ยนะครับผมได้แสดงผลงานในการมางัดกับอาวุธของค่ายตะวันตกซึ่งอันนี้เนี่ยเราพูดถึงจีนในยุคใหม่นะหลังจากช่วงสงครามเย็นกองทัพปากีและกองทัพอินเดียเนี่ยนะครับผมก็จัดว่าทั้งคู่เนี่ยมีเครื่องบินที่ทันสมัยไว้ใช้งานในกองทัพโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเครื่องบินเจนที่สี่ขึ้นไปเจนที่สี่เนี่ยก็พวกอะไรนะครับผมก็พวก เอฟ สิบหก เหมือนที่บ้านเราใช้งานกันอยู่ซึ่งถ้าเกิดเรามาดูที่กองทัพอินเดียและปากีเนี่ยพวกเขามีเครื่องบินทันสมัยอะไรใช้งานกันบ้างที่เป็นเจนที่สี่ up เนี่ยอย่างอินเดียเนี่ยนะครับก็จะมีเครื่องหลากหลายสัญชาติเลยไม่ว่าจะเป็นเครื่องมิก ยี่สิบเก้า ยู พี จี จากทางรัสเซียเครื่องมิราจ สองพัน จากฝรั่งเศสเครื่องซู สามสิบ รุ่นที่อินเดียพัฒนากับรัสเซียโดยตรงและรุ่นใหม่ล่าสุดที่ชูธงของกองทัพอากาศอินเดียเลยอย่างดัสโซราฟาลที่เป็นเครื่องขับไล่นะครับผมเจนสี่ จุดห้า สัญชาติฝรั่งเศสที่กองทัพชั้นนำหลายประเทศทั่วโลกก็ใช้งานเจ้าเครื่องรุ่นนี้ ในขณะเดียวกันที่กองทัพปากีเนี่ยก็ไม่น้อยหน้านะครับ แต่กองทัพปากีถ้าเกิดเป็นเครื่องบินสมัยใหม่เนี่ยจะเน้นไปในค่ายของจีนและอเมริกา อเมริกาเนี่ยก็มีตระกูลเดียวเลยนะครับผมก็คือ เอฟ สิบหก ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็น เอฟ สิบหก เอ หรือ B นะครับผมไม่ก็ เอฟ สิบหก Block ห้าสิบสอง ใหม่กว่าเนี่ยก็จะเป็นพวกค่ายจีนนะครับผมอย่าง เจ เอฟ สิบเจ็ด Block สอง และ Block สาม และรวมไปถึงเครื่องที่เราจะมาเน้นพูดถึงในวันนี้อย่าง เจ สิบ ซี ซึ่งก็มีข่าวมาที่ confirm มาจากหลายสำนักมากๆ และรวมไปถึงทางการสหรัฐว่าเครื่อง เจ สิบ ซี ของทางปากีเนี่ยได้สามารถนะครับผมสอยอากาศยานรบของกองทัพอินเดียร่วงไปได้สองลำ อาจจะไม่ได้มาจากเหตุการณ์เดียวกันนะครับผมแต่ทั้งคู่เนี่ยเป็นฝีมือของเครื่อง เจ สิบ ซี แต่หนึ่งในสองลำที่ร่วงเพราะ เจ สิบ ซี นั้นเนี่ยนะครับผมมันดันเป็นเครื่องดัสโซราฟาลที่อินเดียและฝรั่งเศสเนี่ยภูมิใจ ซึ่งน่าทุกคนสงสัยว่าไอ้เครื่อง เจ สิบ ซี เนี่ยมันดีกว่าราฟาลอย่างนั้นเหรอ อันนี้เนี่ยผมคงให้ข้อมูลอะไรมากไม่ได้นอกจากเอาสเปคกระดาษนะครับผมจากทั้งสองที่เนี่ยมาเทียบให้ทุกคนฟังกันเริ่มกันที่ Generation นะครับผมเครื่องบินเนี่ยเป็นยุค สี่จุดห้า ทั้งคู่ คืออะไร สี่จุดห้า เนี่ยอธิบายง่ายๆเลยนะครับผมมันก็มีความทันสมัยและมีความเร็วนะครับผมสมรรถนะที่สูงกว่าเครื่องบินยุคก่อนอย่าง เจ สี่ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีฟีเจอร์อย่างหนึ่งนั่นก็คือการลด Radar Cross Section หรือการถูกตรวจจับได้เรดาร์ได้ดีกว่า Generation เก่าๆ แต่ก็ยังไม่ถึงกับล่องหนเป็น stealth ไปเลยเหมือนกับ Gen ห้า นะครับ เครื่องยนต์เครื่อง เจ สิบ ซี เนี่ยนะครับผมใช้เครื่องจากทางจีน เป็นเครื่องรุ่น ดับเบิลยู เอส สิบ บี ทำความเร็วได้สูงสุดอยู่ที่มัคสอง ซึ่งถ้าเทียบกันนะครับกับเครื่องของ Rafale เนี่ย Rafale ใช้เครื่อง Snecma เอ็ม แปดสิบแปด ขีดสองนะครับผมสองตัวทำความเร็วได้อยู่ที่ประมาณมัค หนึ่งจุดแปด ถ้าพูดถึงความเร็วเนี่ยเจ้า เจ เท็น เนี่ยก็ชนะไปนะครับผมในสเปคกระดาษ แต่เรดาร์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าตามสเปคเนี่ยดัสโซราฟาลมีเรดาร์ที่ทันสมัยกว่า เป็นเรดาร์แบบ เอ อี เอส เอ ทั้งคู่ แต่ของ Rafale เนี่ยนะครับผมจะเป็นรุ่น อาร์ บี อี สอง เอ เอ ซึ่งถูกพัฒนามาทีหลังเรดาร์ของ เจ เท็น อย่างรุ่น เค แอล เจ เจ็ด เอ นั่นเอง พิสัยปฏิบัติการเนี่ยนะครับ เจ เท็น เนี่ยจะน้อยกว่ามากถ้าเกิดเป็น Combat Radius จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน กิโลเมตร ในขณะที่เครื่อง Rafale เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ อันนี้ยังไม่ได้รวม Drop Tank ด้วยนะครับผมถังน้ำมันนอกที่จะเพิ่มพิสัยปฏิบัติการไปได้ถึง สามพันเจ็ดร้อย กิโลเมตรเลย ทีนี้ระบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย ดัสโซราฟาลเนี่ยนะครับผมมีระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นระบบ Spectra นะครับผม Electronic Warfare System ที่เขาบอกว่าเป็นระบบหนึ่งที่ดีที่สุดในโลกเลย และรวมไปถึงระบบอิเล็กทรอนิกส์อื่นๆอีกด้วยถ้าพูดถึงอาวุธเนี่ยอาวุธที่สามารถติดตั้งไปได้และมีประสิทธิภาพที่สุดนะครับผมในเรื่องของการบินขับไล่หรือการต่อสู้กับอากาศยานด้วยกันเนี่ยดัสโซราฟาลเนี่ยนะครับผมจะสามารถติดตั้งขีปนาวุธมีทีออที่เป็นอาวุธปล่อยอากาศสู่อากาศพิสัยไกล แบบนอกระยะสายตานะครับผมหรือ บี วี อาร์ Beyond Visual Range เนี่ยก็จัดว่าเป็นอาวุธของเครื่องบินขับไล่รุ่นหนึ่งที่ดีที่สุดในโลกเหมือนกัน ในขณะเดียวกันที่เจ้า เจ เท็น ซี เนี่ยก็ติดตั้งอาวุธ บี วี อาร์ มาไว้เหมือนกัน อย่างเจ้า พี แอล สิบห้า ที่เขาบอกว่าเจ้า missile อันนี้เนี่ยแหละครับผมที่ถูกใช้ในการสอยเจ้าเครื่องรัฟฟาลร่วง คือถ้าเกิดเรามาดูกันแบบภาพรวมเนี่ยนะครับผมสเปคบนกระดาษนะ และรวมไปถึงราคานะครับดัสโซราฟาลเนี่ยมีประสิทธิภาพที่ดีกว่า โดยที่ผ่านการใช้งานนะครับในศึกในสมรภูมิมานับไม่ถ้วน ไม่ว่าจะเป็นในลิเบีย มาลี ซีเรีย หรืออิรัก แต่ก็มาพร้อมกับราคาที่สูงกว่า ถึงลำละประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐเลย ในขณะที่ เจ เท็น ซี เนี่ยนะครับ สเปคอาจจะดูแย่กว่าและรวมไปถึงนะครับ แทบจะไม่ผ่านการรบอะไรมาเลย แต่ก็มีราคาที่ถูกกว่ากันเยอะนะครับผมลำหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วแต่อาวุธที่ถูกติดตั้งมาด้วย แล้วทีนี้คำถามก็คือ เอาถ้าเกิดมันห่วยกว่า แล้วไม่เคยผ่านการรบไม่เคยถูกทดสอบมาเลยเนี่ยมันเอาชนะรัฟฟาลไปได้ยังไงล่ะ ก็ต้องบอกตรงนี้เลยนะครับผมว่ามันมีตัวอย่างให้เห็นในสงครามรัสเซียยูเครนแล้วนะครับว่าอาวุธที่แพงกว่าเนี่ยไม่ได้จะสามารถชนะอาวุธที่ถูกกว่าเสมอไปมันมีปัจจัยอื่นๆอีกมากมายเลย โดยเฉพาะถ้าเกิดเราพูดกันถึงเป็นเรื่องของเครื่องบินรบด้วยเนี่ยมันยิ่งมีปัจจัยอื่นๆอีกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์และความสามารถของนักบิน ภูมิประเทศที่นักบินชำนาญ การสนับสนุนนะครับผมจากภาคพื้น ยิ่งถ้าเกิดเราไปบินรบนะครับผมในฝั่งของข้าศึกเนี่ยก็มีโอกาสที่สูงขึ้นที่เราจะถูกตรวจจับได้ง่ายกว่าและเร็วกว่า และที่สำคัญที่สุดเลยคือเรื่องของ first look first shot นั่นเองนะครับ คืออะไร first look first shot อธิบายง่ายๆเลยว่า เจ เท็น ซี เนี่ยอาจจะสามารถตรวจจับเครื่องดัสโซราฟาลได้ก่อนจากทางไกลนะครับผมก็เลยสามารถยิงจรวดนำวิถี บี วี อาร์ นะครับผม Beyond Visual Range ที่สามารถยิงระยะนอกสายตาได้ตั้งแต่รัศมีประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย กิโลเมตรเนี่ยใส่เครื่องรับฟาวก่อนนำซ้ำไปกว่านั้นเนี่ยเครื่องรับฟาวลำนั้นเนี่ยอาจจะกำลังทำภารกิจโจมตีภาคพื้นนะครับผมหรือภารกิจ strike อยู่ก็เป็นได้กำลังโฟกัสกับการล็อกเป้าหมายภาคพื้นอยู่เลยอ้าวรู้ตัวอีกทีเครื่อง เจ เท็น เนี่ยปล่อย missile พี แอล สิบห้า มาซะแล้วนะครับซึ่งเขาบอกเทคนิคการยิงเนี่ยบางทีเครื่อง เจ เท็น เนี่ยนะครับผมน่าจะยิงขีปนาวุธ พี แอล สิบห้า เนี่ยมากกว่า หนึ่ง ลูก เพื่อให้ระบบเรดาร์สเปกตราของเครื่องรับฟาวเนี่ยไม่สามารถรับมือได้ทัน เลยทำการใช้ counter measure นะครับผมหรือการหลบหลีกเนี่ยได้ไม่ทันการและตกเป็นเป้าหมายการโจมตีที่สำเร็จนะครับผมของเครื่อง เจ เท็น นั่นเอง แต่คืออันนี้เนี่ยจะยังไงก็ไม่รู้แหละแต่บทสรุปเนี่ยเราก็อาจจะต้องยอมรับกันเลยนะครับผมว่าอาวุธจีนเนี่ยก็จะไม่ได้ห่วยเสมอไปอย่างที่เราคิด เพราะส่วนตัวผมเนี่ยอ่ะผมพูดตรงๆว่าผมก็ pro อาวุธอเมริกาอยู่แล้วนะครับผมมีความชื่นชอบเป็นส่วนตัวอยู่แล้ว แต่อะไรที่เป็น fact มาเนี่ยแล้วทางการอเมริกาก็ยืนยันเอง เราก็ต้องยอมรับแบบไม่สองมาตรฐานนะครับผมว่าอาวุธของจีนเนี่ยก็ประมาทไม่ได้เหมือนกัน แถมยังเจ๋งกว่าตรงที่ราคาถูกกว่ากันต้องเยอะเลยนะครับก็นี่แหละครับทุกคนเป็นเรื่องราวที่ฝากไว้สั้นๆสำหรับเหตุการณ์ที่เครื่อง เจ เท็น ซี ของปากีสถานที่ Made in China เนี่ย ยิงนะครับผมเครื่องดัสโซราฟาวของกองทัพอากาศอินเดียที่ Made in France ได้นะครับ ทุกคนคิดกันว่าไงบ้างกับเรื่องราวนี้ก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยนะครับในวันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้ ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือขาดตกบกพร่องตรงไหนเนี่ยผมต้องขออภัยมาณที่นี้จริงๆครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ